คนส่วนใหญ่ค่ะ คิดว่า Brand Identity ก็คือโลโก้ใช่ไหมคะ พี่แอนนัสมนเป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนนัสมนค่ะ วันนี้อยากมาชวนคุยเรื่องแบรนด์แบบเข้าใจง่ายค่ะ ใช้ได้จริง และนี่คือถอดรหัสแบรนด์ Decode the Brand ไปกับเรื่อง Brand Identity และ Visual Identity ต่างกันยังไง เรื่องพื้นฐานที่คนสร้างแบรนด์กว่า 90%ค่ะ มักเข้าใจผิด Brand Identity กับ Visual Identity ต่างกันยังไง และจำเป็นไหมคะที่ต้องมีทั้งสองอย่าง Visual Identity คือส่วนที่เรามองเห็นของแบรนด์ค่ะ เช่นโลโก้ สี ฟอนต์ สไตล์ภาพ เหมือนเสื้อผ้าค่ะที่แบรนด์ใส่เป็นภายนอกค่ะ แต่ Brand Identity คือสิ่งที่แบรนด์เป็นจริง ๆ ค่ะ คือบุคลิก ความคิด ความเชื่อ จุดยืน คุณค่า เหมือนนิสัยและบุคลิกของคน ดูอย่าง MUJI ค่ะ ด้วย Visual Identity ที่เรียบง่าย ทุกจุดสัมผัสจากสินค้าจนถึงประสบการณ์ในร้าน สื่อสารคุณค่าเดียวกันที่ Brand Identity ที่เป็นคือไม่ต้องมีแบรนด์ก็มีคุณภาพได้ หรือความเรียบง่ายที่มีความหมาย ทุกอย่างทำงานสอดคล้องกันไปหมดค่ะ หรือ 7-Eleven ของไทยค่ะ เป็นร้านสะดวกซื้อของคนไทย เปิด 24 ชั่วโมง ครบทุกอย่างใกล้บ้านที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ไม่ใช่แค่ร้านขายของ โดยมีภาพโลโก้สีเขียวส้มเลข 7 เด่นค่ะ Brand Identity คือหัวใจของแบรนด์ ส่วน Visual Identity คือร่างกาย ถ้าไม่มีหัวใจแบรนด์จะเดินไม่ได้และตายค่ะ ถ้าคุณอยากสร้างแบรนด์ที่คนจดจำได้ และจดจำในแบบที่คุณตั้งใจ นั่นคือแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่สวย แต่มีตัวตน มาเริ่มตอนนี้วันนี้ที่ 527 Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริงจำไว้ว่าคุณต้องเริ่มจากแก่นของแบรนด์นั่นคือ Brand Identity อย่าเริ่มแค่ที่โลโก้ คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันทีค่ะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ